สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้ชมกันนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หลังนี้ก็เป็นเฟสใหม่นะคะ เปิดจอง เปิดให้จองแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราก็จะมีเนื้อที่เริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบสองถึงแปดสิบสี่ ตารางวาเลยทีเดียวนะคะ ขนาดก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ นะคะ ห้องครัวห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มีพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ พร้อมบรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะคะ บ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมของเรานะคะ ก็อยู่ตรงสี่แยกป้อมตำรวจนาหม่อมนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะมาจากหาดใหญ่หรือว่ามาจากสามจังหวัดนะคะ ก็สะดวกนะคะ มาจากหาดใหญ่เพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอกับห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกของเราก็มีขนาดกว้างนะคะ นี่นะคะ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะรองรับความต้องการของสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนแรกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนแรกของเรานะคะ ก็นี้ค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมอีกสองห้องนอนกันค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ เป็นโถงครัวนะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ แล้วก็จะมีประตูออกไปนอกบ้านนะคะ ข้างๆบ้าน เดี๋ยวจะพามาชมอีกสองห้องนอนกันค่ะ นี่ค่ะ สองห้องนอนข้างหลังนะคะ ก็จะมีห้องน้ำขั้นกลางนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กนะคะ เพราะว่านี่สามารถวางเตียงนอนเตียงใหญ่ได้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วยลูกค้าสังเกตนะคะ บ้านของเรานะคะ จะมีปลั๊กไฟแบบเกือบทุกมุมบ้านเลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ในการจัดบ้านของลูกค้านะคะ ตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะวางทีวีมุมไหนตรงไหนก็ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีปลั๊กไฟเยอะมาก นี่ในส่วนของอีกห้องหนึ่งนะคะ มีหน้าต่างให้นะคะ เกือบรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมในครัวค่ะนี่นะคะ ในส่วนของครัวของเราค่ะ เราก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานไว้ให้นะคะ มีทุกหลังนะคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อลูกค้านะคะ มาเข้ามาอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วนะคะ พร้อมอยู่นะคะ นี่ ห้องครัวของเราก็เช่นกันค่ะ มีปลั๊กไฟเกือบทุกมุมนะคะ นี่แล้วก็หน้าต่างนะคะ เพื่อที่จะระบายอากาศเวลาทำกับข้าวนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะพามาชมลานข้างหลังกันนะคะ นี่ค่ะเป็นลานซักรางนะคะ แล้วก็มีปลูกหญ้าไว้ให้นะคะ มีก๊อกน้ำให้นะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบความสงบนะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่เราข้างหลังบ้านนะคะ เราก็จะสามารถจัดเป็นสวนหย่อมนะคะ หรือไม่ก็เป็นมุมนั่งทานกาแฟได้นะคะ เช้าๆนะคะ แล้วแต่แนวไหนเลยค่ะ ลูกค้าชอบจัดบ้านจัดสวนนะคะ ก็ได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของข้างบ้านนะคะ เราก็จะปลูกหญ้าไว้ให้รอบๆบ้านแล้วนะคะนี่นะคะ โครงการของเรานะคะ ก็อยู่ตรงสี่แยกป้อมตำรวจไฟแดงนาหม่อมนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า ค่ะ หรือไม่ก็ inbox มาทางเพจเลยได้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นจองบ้าน ห้าพัน บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ แล้วก็บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ เรายินดีให้บริการนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จบการแนะนำบ้านไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ